จริงเหรอที่ลูกค้ารู้คำตอบไวใน30 นาทีอะ
อุ้ย3 วิก็ได้แล้วค่ะ
ปกติแล้วคนอื่นเขาเป็นเดือนนะเว้ย
ไม่รู้สิคะที่นี่ไวราคาอยู่ในใจค่ะบอสไม่ต้องรอนานเลยอยู่ก็นัดโทรมาดูบ้านตัวอย่างพี่ไปดูหลายที่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไม่ถูกใจงานให้ดู
เฮ้ยแต่ตอนแรกเขาบอกเขาจะเอา built-in ไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาก็ดู built-in แหละแต่มันทำนานไง
พี่นะ3 เดือน
เขาถามก่อนว่าของหนูนานไหมไม่เกิน15 วันก็ติดแล้วมีมาดูว่าตัวอย่างก็มีตู้ตัวอย่างตู้ชิ้นงานให้ดูแล้วเขาก็อยากรู้ราคาเลยแล้วก็ดีดเลย3
เออ เออ
วิพี่อยู่ก็รู้ราคาคร่าวๆแล้ว
3 วิเลยนี่แล้วเธอเลือกช่างอะไรไปให้เขา
แน่นอน เป็นช่าง built-in เฉพาะค่ะ
คุณภาพเหมือน built-in เลยแต่เราเร็วกว่าใช่ไหม
เราเร็วกว่า
เออมันเลิศตรงนี้แหละ
เต็มพื้นที่เหมือนบิวเลย
เอางี้ง่ายๆคือว่าของเรามันมีชิ้นงานที่เราเตรียมมาให้แล้วมันเลยเร็วมันก็เหมือน
ใช่ ใช่
built-in เนี่ยแหละเธอบอกทั้งราคาได้ด้วยเธอบอกให้ลูกค้าเห็นฟังก์ชันเลยทันทีประเมินราคาให้เลือกสีได้อีก
ใช่เหมือน มีสีด้วย มีเนื้อไม้ให้ดู
แล้วเธอสามารถบอกได้ด้วยว่าเธอจะติดตั้งให้วันไหน
ถูกต้องมีไวเวอร์
ถ้าอยากได้ไวได้ด่วนได้เร็วได้แบบได้ครบครบก็
แน่นอน ที่นี่ค่ะรับปรึกษาค่ะ
เออโอเคโอเคไหม
เดี๋ยวพี่สาดูแลพิเศษ